คุยเพลินเมืองไทย
คุยเพลินเมืองไทยกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เราควรจะรู้ โดยเฉพาะรุ่นใหญ่อย่างเราต้องรู้ไว้ เราจะมี ที่ที่เขาบอกว่ามันอันตรายแปดจุด
ที่ไหน
ในห้าง
อื
สรรพสินค้า
อ๋อ
มในที่สาธารณะหนึ่งนั้นนะ
ในที่สาธารณะ
แปดแปดจุดที่ควรระวังอ่ะ
เออ
แปดจุดที่ควรระวังในห้างเลยนะคะมาบอกกันเลยนะจะได้จำจำกันเอาไว้นะ
อันตรายก็ยังมีมากกว่านั้นแหละอ่า อืม อ่า
ประตูเลื่อน
เออ
เปิดปิดนี่แหละให้คนเข้าออกแบบอัตโนมัติเนี่ยต้องระวังเผื่อประตูมันทำงานผิดพลาดผิด
เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันจะหนีบเรา
พลาดขึ้นมา
อ๋อมันหนีบเรา
<laughs> มันหนีบ
มันหนีบบางทีมันไม่หนีบนะแล้วมันใสมากหัวโขกโป้งก็มีนะ
เดินทะลุไปยังมี
เอ
เดินทะลุไป
นะ
อใช่ใช่ใช่
มันมีเป็นรอยเลยเป็นรอยจมูกเลยประตูเลื่อนต้องระวังให้ดีนะคะประตูเลื่อนเปิดปิด
เออมันใสเกินเหตุ ต้องมีอะไรมาแปะแปะไว้หน่อย
นะคะต้องดูกันหน่อยนะอันนี้หนึ่งจุดจุดแรกจุดที่สองบันไดเลื่อน
อืม
เออ
<laughs> พักนี้มีข่าวบันไดเลื่อนออกมาตั้งแต่
ที่จ
ประเทศีจีนเนี่ยนะคะ
นเออที่จีนดูดคนลงไป
เขาบอกไม่ใช่แต่เฉพาะเด็กที่ควรระวังวัยเพลินก็ต้องให้ความสำคัญมันกำลังยืนยืนเดินเดินอยู่เกิดเป็นลมหน้ามืดขึ้นมาข้อเข่าไม่แข็งแรง
อืม
ด้วยว่าอายุมากขึ้นก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ทางที่ดียืนอยู่บันไดเลื่อนถ้ารุ่นใหญ่วัยเพลินก็ต้องจับเอาไว้
อืม
เกาะ
ถ้าจับมันเป็นลมมันก็หงายเงิบมาอยู่ดีอ่ะพี่ตั๊ก
ทุกครั้ง เหรอแต่ถ้าอายุมากก็
ถ้าจับเนี่ยถ้าเป็นลมอ่ะมันก็หลุดละมันก็หงายเงิบมันล้มไปเองอ่ะ
มันก็ อืม
อืม
มันก็หงายเงิบลงไปอยู่แล้วหรือว่ายืนอยู่ข้างบนเนี่ยลงมาเงี้ยจับมันก็ปรับไปอยู่แล้วเพราะ
นะ
โอ้ตาย
การเป็นลมคือการหมดสติ
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เรื่องวูบเขาเรียกวูบ
ถูกไหม เออเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่จุดอันตรายอันนี้เป็นตัวอันตรายของตัววัยเพลินเอง
เออให้ระวัง
ถ้ารู้ถ้ารู้ว่าเป็นก็อย่าไปเดินบันไดเลื่อน
เออน้อง
หรือต้องมีคนคนไปด้วย
มีคนไปด้วย
เออคนไปด้วยคนไป
ต้องมีคนไปด้วย
จะได้ลากกันไปด้วยสองคนเลยจะได้
ด้วยคนไปด้วย
ใช่
เจ็บพร้อมกันเฮ้ยไม่ใช่
นะ
อย่างอย่างสมัยคุณแม่ไปกับคุณแม่นะจะต้องเวลาจะจังหวะขึ้นก็ต้องดันคุณแม่ขึ้นไปก่อน
แล้วเราอยู่หลังใช่ไหมประกบอ่า
เอออยู่หลังคุณแม่แล้วถ้าจะลงนะเราต้องอยู่ข้างหน้าคุณแม่เอ๋อ
อ อใช่ใช่ใช่อันนี้ถูกอันนี้ถูกต้องมีคนไปด้วย
เนี่ยหนูทำอย่างนี้ทุกครั้ง
ไปยืนหน้าแม่นะเวลา
นะคะ
ขาลงนะขาลงก็ต้องยืนอยู่หน้าคุณแม่
ลง เออ
เดี๋ยวไหลลงมา
เออเออ
แล้วก็บางทีก็ต้องหันไปดูด้วยนะเออ
อืม
ตั้งแต่ขาขึ้นเราต้องอยู่อยู่ข้างหลังเลยแล้วคอยคอย
ประกบไว้ประกบไว้
เออไปกระปบไว้ข้างหลังแม่เอออย่างเงี้ย
นะ อันที่สองไปแล้วอันที่สามลิฟต์
ขาขึ้นอืม
เขาบอกมักจะเกิดเหตุประจำคือลิฟต์หนีบลิฟต์ค้างเพราะงั้นบางครั้งเนี่ยเขาบอกให้หมั่นสังเกตนะหากลิฟต์มันดูทรุดโทรมดูเก่าไม่ค่อยมีใครขึ้นหรือเอ่อถ้าเห็นว่าคนเต็มแล้วก็ไม่ต้องมารีบร้อนขึ้น
อืม
ลิฟต์เนี่ยก็น่ากลัว เขาบอกนะคะมันเป็นอันตราย
แต่ว่า มันมีลิฟต์สมัยใหม่ที่เราเห็นแล้วมันก็ค่อนข้างปลอดภัยนะแบบแบบเราเข้าไปเขาปิดมาเพราะมันกระทบเนี่ยปึ้งเขาก็เปิดใหม่
ค่ะ ที่มันหนีบนะเออใช่
เออมันก็มันก็ไม่หนีบแต่มันก็ยังมีลิฟต์เก่าบางรุ่น
ค่ะ อืม
ที่เคยมีข่าว หนีบคนขาแขนหักเลยอะไรก็
อ๋อมีเหมือนกันเหรอโอ้
มี ไอ้ตัวนั้นมันมันเป็นระบบเก่ามะ
เก่า
มันไม่ได้อัตโนมัติแล้วมันแล้วมันไม่ได้มียาง
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี อ่าค่ะ
ยางยืดออกมาหน่อยหนึ่งมันได้ยางยืดแล้วพอมาชนกันยางก็จะหลบเข้าไปแล้วก็เป็นเหล็กมา
อ่า
อ่า
ปิดใช่ไหม
ค่ะ
เขาไม่มียางกันชน
แต่ว่ารุ่นรุ่นเก่าเนี่ยเออก็ไม่มียางยืดออกมาขนาดนี้ก็เป็นก็เป็นเหล็กกับเหล็กเลยเนี่ยมันเปาะไปถึง
ไม่มียางกันชน
โอ
ขนาดต้องตัด้แขนเลยแล้วมันแล้ว
ยตาย
ไว้แต่ละ
มันหนีบเลย
เหรอ
เออมันหนีบมันไม่เปิดอีกเลยไอ้ลิฟต์ก็ขึ้นไปพอลิฟต์ขึ้นไปมันก็ตัดฟึด
อ๋ออ๋ออ๋อ ว้าย ว้ายน่ากลัว
อ้าย
หรือลิฟต์ลงมามันก็ขึ้นลงไป
โอ้โห
เพราะฉะนั้นต้องระวังการการใช้อะไรที่เป็นระบบอัตโนมัติเนี่ย
นะฮะ
เราต้องระวังตัวเราให้มากด้วยอย่าไปบอกว่าเป็นจุดอันตรายของห้างเขาก็คงไปโทษห้างเขามากไปไปเป็นเพราะเราหรือเปล่ารีบร้อนอยากจะไปรออีกนิดได้ไหมแต่อย่างพี่ตั๊กเตือนนะว่าถ้าคนเขาเต็มแล้วอย่าขึ้นเพราะขึ้นนะอาจจะทำให้ลิฟต์ค้าง
เราต้องระวังตัวเราเอง อืม
อืม
ทีนี้จะปัญหาก็คือว่าคุณจะอยู่ในนั้นกันอีกสามชั่วโมงเลย
<laughs>
อย่างแบบอย่างอึดอัด
เออเออ
พี่เคยยังลิฟต์ค้าง
เคยแต่ไม่
เออ
เป็นไง
บ่อยนักไม่บ่อยนักก็ไม่เป็นไรผมก็แหกประตูมัน
อุ้ยแล้วเวลาแล้วถ้าตกใจทำไงเออในกรณีลิฟต์ค้าง
ไม่ตกใจอย่าตกใจเด็ดขาดอย่าตื่นเต้นอย่าอะไรต่ออะไรเลยเขาจะมีลำโพงอยู่ข้างในแล้วก็กดเรียกช่างเข้ามาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาแต่ถ้าผมไปไปมันกลางคืนละ
กดเรียกใช่ไหม แล้วพี่กดแล้วพูดไงลิฟต์ค้างลิฟต์ค้าง
ไม่ไม่ไม่ผมกลางคืนดึกละดึกละอยู่ต่างประเทศ
ว้ายกลัว โอ้โห
สองคนกับเพื่อนโอ้เพื่อนลิฟต์มันค้างกึกทำยังไงดีกดก็พูดแล้วมันก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีอะไร
อืม
ก็ช่วยกันแหวกแหวกม่าน
แหวกได้เหรอ
แหวกได้
ได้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 
แล้วมันไปอยู่ส่วนไหนอะ
แหวกได้พอดีเลย
ครึ่ง
มัน
ครึ่งหนึ่ง
ไอ้พื้นอยู่เนี่ยเพิ่งลงไปได้หน่อยเดียวเมื่ออยู่กึ่งกลางก็พอดีไม่สูง
อ่า
แล้วก็เกี่ยวได้อึดขึ้นมา
อุ้ยแล้วเกิดระหว่างเกี่ยวแล้วมันเลื่อนล่ะ
มันไม่มันมันไม่เลื่อนแล้วถ้ามัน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 หยุดค้างมันคือมันหยุด
มันเป็นผู้ชายได้แต่เป็นผู้หญิงก็ประสาทเสียเหมือนกันนะ
มันมันมันไม่ทำอีก แล้วก็แค่สองคนไงผมก็เอื้อมมือไปอ่าเรียกเพื่อนอีกคนฉุดกันขึ้นมา
อืม
ก็จบ
โอ้
ก็จบแล้วเราก็เดินลงไปแล้วก็ไปหาเจ้าหน้าที่แล้วแจ้งว่าลิฟต์มันค้างเป็นแบบนี้แต่อย่าทำ
กลัวกลัว ลิฟต์มันค้าง
ถ้าไม่จำเป็นเพราะว่าของผมมันดึกแล้วตีหนึ่งตีสองแล้ว
อย่าทำ
แล้วต้องกลับบ้านอย่างเงี้ยก็กดออดเท่าไหร่ก็ไม่มี เมื่อไม่มีเราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนเพราะ
อืม
คงไม่นอนค้างในลิฟต์แน่
อืม
ก็ต้องช่วยตัวเองก่อนเสี่ยงก็เสี่ยงนิดนึงแต่อย่าทำแบบนี้ ไม่แนะนำให้ทำ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าผมผู้ชายสองคนนะกับเพื่อนเพราะนั้นก็พอจะช่วยส่งกันได้แล้วมันไม่ได้สูงมากแล้วเผื่อว่าแล้วเผื่อว่าพื้นพื้นพื้นตึกอยู่อย่างนี้แล้วลิฟต์มันลงมาขนาดนี้แล้วเอื้อมไม่ถึงอะไรก็ไม่เอาละ
ไม่เอา
มันก็ไม่เอาละก็พยายามที่จะรอละ เพราะว่าเปิดไปนี้ก็เสียวแล้วเพราะเปิดไปอย่างเงี้ยกว่าจะไปถึงอีกชั้นหนึ่ง
กลัวพูดนี่พูดนี่ยังกลัวเลยกลัวไอ้ตุ่มลิฟต์ค้าง
อ่ะ แต่ว่าทีนี้มันมันเรื่องของผู้ชายสองคน
อ่า
ก็เราหาทางช่วยตัวเองก่อนแล้วก็อยู่ครึ่งครึ่งขนาดนี้มันยังไม่มากก็พยายามเกี่ยวขึ้นไป
อืมอืมผู้หญิงคงทำไม่ได้
แต่ว่า แต่ว่าเมื่อลิฟต์ค้างปั๊บเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดคือเรากดหยุดไว้ก่อน มันจะมีปุ่ม
กดหยุดเหรอฮะ
ปุ่ม stop ไง
กด stop stop
กด stop ไว้เลย
อ๋อ
เพื่อเจ้าหน้าที่ก็มาให้ได้หาเจอ เพราะเมื่อเราเราพูดลำโพงบอกแล้วว่าเราติดอยู่ระหว่างนี้ระหว่างนี้เพิ่งลงมามันจะมีมันจะมีไฟโชว์
มันจะมีบอกบอกบอก
มีเบอร์บอก
มันจะมีไฟโชว์อยู่
บอกชั้นด้วยบอกชั้นด้วย
ชั้นห้าชั้นหกอะไรเราก็กดหยุดไปเลย
เอาถ้ามันค้างมันก็น่าจะหยุดแล้วทำไมเราต้องกด stop อีกที
เพื่อ เรากดอยู่เกิดเกิดว่าไฟมันเกิดทำงานใหม่ไง มันก็เคลื่อนที่ต่อดิ
อ๋อให้ให้ stop ไว้ก่อน
อ้าวก็ก็ต้องใช่ดิถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเกิดไฟมันลัดวงจรหรืออะไรมันก็ปึ๊บปั๊บไปหรือขึ้นลงไปหรือเกิดวูลงไปเลยอ่ะ
อ๋อให้กด stop นะเออเป็นความรู้เพราะยังไม่เคยมันก็กลัวกลัว
อ่ากด stop ไว้ก่อน ให้กด stop หยุดไว้ก่อนว่าเนี่ยผมค้างอยู่ระหว่างชั้นห้าระหว่างชั้นหกเนี่ยค่อยได้ขึ้นมาได้ถูกจุดพอดี
แล้วเขาก็มาเปิดได้เลยอ่ะอ๋อ
อ่าก็ก็เขาก็จะเห็นแล้วเขาจะมาช่วยงัดออกแล้วก็ช่วยเราขึ้นไปแต่เขาก็ต้องมากด stop ให้เราอยู่ดีอีก
อืม
บางทีก็ต้องเอื้อมไปแล้วไปกดปุ่มหยุดไม่ให้การคือตัดไฟแล้วไม่ให้
เออเป็นความรู้
อืมอืม
ไม่ให้ลิฟต์ตัวนี้เคลื่อนขึ้นหรือลงอะไรได้ต่อไปอีกแล้ว
stop นะกดต้องกดค้างไหมไหม
เฮ้ย มันกดปึ๊กมันก็หยุดแล้วมันก็เลยเราปิดสวิตช์อย่างเงี้ย
เอออยู่แล้วกลัวไม่เคยไม่เคยเจอแล้วกลัวกลัวมากเลยเพราะว่าถ้าเป็นคนชอบอะไรไม่ชอบอะไรเป็นกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจะหาจะหาลิฟต์ที่มันค้างแล้วชวนพี่ตั๊กไปขึ้นกับผม
พี่พี่รู้ไหมเป็นสิ่งที่ตากลัวที่สุดเพราะถ้าไม่ชอบอะไรเป็นกล่องกล่อง
ไม่กลัวอะไรมัน ไปกลัวอะไรมันไม่กลัวหรอกมันก็มันก็เกิดขึ้นได้ทุกอย่างถ้ามัวแต่กลัวมันก็ไม่กล้าทำอะไรทั้งหมดเลย
แล้วก็เป็นถูกติดอยู่ในนั้น หรอ
ก็ก็ก็อย่างนี้แล้วไงแนะแนะนำอย่างนี้แล้วไง
อ่า
นั้นก็มีตัวเครื่องไมโครโฟนให้พูด
อ่า
ลำโพงพูดพยายามรับทราบแล้วคุณอยู่นั่นคุณอยู่ชั้นไหนดูฟลอร์ที่เราติดอยู่ซิไฟมันยังโชว์อยู่มันไม่ใช่ไฟดับถ้าไฟดับจะเกิดจากไฟไหม้ก็อันนั้นก็เขาห้ามใช้อยู่แล้วแต่ว่าบังเอิญเราอยู่ในนั้นน่ะแล้วไฟมันเกิดดับอ่ะ ไอ้อย่างนั้นก็ต้องอยู่นิ่งๆหรือพยายามช่วยเลยอย่างที่ว่า
เราเราต้องขึ้นลิฟต์เรากลัวกลัวนะ
เออ
อ้าวมา
ก็ดีใช้เดินเอาจะได้
มาพูดถึง
จุดต่อไป
บำรุง จะได้ออกกำลังกายเดินเอา
โอ้ย ออฟฟิศนะอยู่ชั้นสิบหกก็เดินไม่ไหว
ชั้นสามสิบห้าก็เดินไปเรื่อยๆกันแล้วกันสู้ต่อไป
อ้าว อันที่สี่จุดที่สี่ชั้นวางของ
ฮะ
ชั้นเหรอ
ใช่
ชั้นวางของในห้างเขาบอกมันต้องรับน้ำหนักเยอะนะอย่าวางใจว่าจะแข็งแรงทนทานบางทีเดินเดินไปเกิด
ถูก ถูก ถูก
อ๋อ
หล่นโครมลงมาเพราะว่าเมืองไทยจริงๆก็อันตราย
เออ
มันอย่าไปว่าเมืองไทยเลยบางทีบางทีคนเรานี่ก็ไปช่วยทำให้มันพังลงมาได้
ชั้นวางของเนี่ยนะ เออไม่ได้คิดนะ
เพราะว่าเวลาจะหยิบเนี่ยเราไปเหนี่ยวที่ชั้นด้วยก็ได้
เออ
จากน้ำหนักที่เขาวางอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราไปเหนี่ยวอีกก็ได้
เออ
อ๋อเออเออ
เราไปช่วยทำให้เขาพังลงมาเร็วขึ้นก็ได้
ค่ะ เออถ้ามันไม่แข็งแรงก็หล่นพรวดลงมาได้ชั้น
อ่า อ่าถูก
เออ
วางของ
เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็ระวังนี่คือคำเตือนเท่านั้นเองไม่ได้หมายความว่านั่นเป็นสิ่งเลวร้ายในห้างสรรพสินค้านะครับเพียงแต่เตือนว่าบางทีมีของหนักๆอยู่อย่ามุดเข้าไปไปเรื่องของข้างล่างข้างบนนี่หันจะลงมาคอหักได้ก็เพียงแต่เตือนกันไว้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันเกิดขึ้นทุกวันหรอก
ค่ะ ค่ะ ให้ระวัง อ่ะ เออไม่ใช่ว่าประสาทเสียเดินแล้วโอ้อันนั้นก็ไม่ได้โอ้ไอ้นี่ก็ไม่ได้
ของแบบนี้ ลิฟต์มันก็ไม่ได้มาลิฟต์ไม่ได้มาติด เออลิฟต์ไม่ได้มาติดทุกวันในชั้นวางของไม่ได้หล่นลงมาทุกวันหรอกบันไดเลื่อนก็ไม่ได้เป็นลมกันทุกวันหรอกแต่เตือนไว้ว่านี่คือจุดอันตรายที่เราไม่ควรประมาท
ค่ะ
อันที่ห้ามีอะไรครับ
พื้นลื่นๆบริเวณซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของอะไรต่างๆเวลาเห็นพื้นลื่นๆนี่ต้องระวังมาก
เอออันนี้ใช่ เออ เออ
เดี๋ยว
เลยเพราะ
เออ
นี้
ว่าอาจจะมีน้ำหก
อันนี้
เดี๋ยวนี้พัฒนาการขึ้นไปใหม่แล้วเขาจะมีป้ายมาตั้ง
ใช่
พื้นเปียกระวังลื่น
หาเราก็ต้องระวังด้วย
เขาเริ่มมีในห้องน้ำก็เหมือนกันจะเข้าห้องน้ำ
มีมีส่วนมากเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะมีนะ
เนี่ย
เออ
คะ
เขาจะมาตั้งป้าย
เออเนี่ยก็ตั้งอย่าง
ใช่
อย่างนี้ให้อยู่แล้ว
เงี้ยเขาตั้งงี้ไว้
ใช่เราก็เดินอ้อมๆไปเดี๋ยวจะลื่นล้มถลายไปอันตรายนะคะส่วนมากก็จะตั้งอย่างที่พี่หนิงว่าอันนี้อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวมากพอเห็นปุ๊บก็หลบไปซะ
ถูก ถูก อ่า อือฮึ
อีกอันนึงคือห้องน้ำค่ะ
อ่า
ห้องน้ำเขาบอกวัยเพลินเนี่ยให้ความสำคัญกับการเข้าห้องน้องห้องน้ำเนี่ยฮะโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยมักจะแหมเดี๋ยวจะต้องมีปัญหาต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆเพราะว่า ให้ระวังไว้ว่าห้องน้ำเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค
เออใช่
มีจุดเสี่ยงต่อการปนเปื้อนหลายจุดเช่นบริเวณสายชำระ
อืม
พื้นห้องส้วม
อืม
ที่รองนั่งโถชักโครกที่กดน้ำลูกบิดก๊อกน้ำพวกนี้สกปรกทั้งนั้นแล้วทำไงอ่ะ
แล้ว
ก็ก็พกไอ้น้ำยาแบบเจลที่ล้างมือ
หรือไม่ก็เป็นกระดาษเปียกหรือทิชชู่ได้ไหมทิชชู่จับ
ใส่ใส่กระเป๋า ไม่ไม่ดี อ่ามันไม่ได้ฆ่าเชื้ออะไร
อืม
ไม่ได้ฆ่าเชื้ออะไรแล้วแล้วพกทิชชู่ไปแล้วคุณจะไปเช็ดที่
โถ
เอ่อที่โถรองก้นยังไงมันก็ไม่หมดเพราะมันแห้งผ้าเปียกเราก็ไม่รู้ว่าในผ้าเปียกมันมีอะไรบางคนแพ้แอลกอฮอล์หรือเปล่าไปนั่งก้นบางๆผิวบางๆอาจจะทำให้เกิดผื่นอาจเกิดแพ้ได้ก็พกยา ไอ้ที่ฆ่าเชื้อสมัยใหม่โรงพยาบาลโรงอะไรก็มีเข้าไปยื่นมือฟืดฟืดพกติดตัวไว้หน่อยถ้าคิดว่า
ฆ่าเชื้อ เดี๋ยวนี้เขามีฟืดๆไป
เขาไม่สะอาด แต่ถ้าหากว่า
เดี๋ยวนี้เขาเป็นหลอดๆเนี่ยเป็นหลอดๆฮะเล็ก
อ่าเป็นหลอดก็มีเป็นขวดเล็กๆก็มีมีอะไรก็มีแต่ว่าถ้าหากว่าพูดว่าสายฉีด
อ่าอ่า
ไม่ก็ก็ไม่น่าจะมี สายฉีดเพราะมันฉีดน้ำออกมามันก็ล้างเชื้อโรคออกไปแล้ว
เขาเขาเขาคงกลัวว่ามือคนที่ไปจับบางคนมันมีเชื้อโรค
คิดมากไปหรือเปล่าอันที่หนึ่งไอตัวไอตัวฝารองเนี่ยผมโอเคผมเชื่อด้วยก๊อกเนี่ยผมว่าบางทีล้างมือกดไปฟืดมาล้างมือเขาก็จับกดหัวก๊อกมันก็ฆ่าเชื้อไปอยู่แล้ว
อ่า อืมอืมอืม
นะครับและห้องน้ำในห้างสรรพสินค้ามีได้สกปรกเหมือนกับปั๊มเมื่อสามสี่ห้าสิบปีแปดสิบปีที่แล้ว
เออก็ไม่ได้เราก็ยังไม่เคยเจอ
เขาก็ล้างเขาก็ทำความสะอาดกันอยู่แล้วก็จะมีป้ายเขียนไว้เลยเข้ามาทำความสะอาดเมื่อครึ่งชั่วโมงนั้นชั้นดิฉันชื่อชื่อนี้ชื่อนี้เข้ามาทำจะมีอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าคุณกลัวคุณก็มีเจลฆ่าเชื้อ
ๆมีพนักงานอยู่
ติดไปด้วย
พกในกระเป๋าว่าผู้หญิงมีกระเป๋าถือ
ใช่
ถ้าคุณผู้หญิงน่าเป็นห่วงมากที่สุดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นต่างประเทศเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของชายหรือของหญิงเขาจะมีกระดาษมาสวม
ใช่ อ่า อ่า
อ๋อกระดาษรองนั่งเหมือนบนที่เครื่องบนที่เครื่อง
ที่ที่ที่ฝา
ใช่
บินมีเ
ที่มันมันเครื่อง
ใช่ใช่
หมือนเครื่องบินมี
บินมี นะครับแต่บนเรือบินเขาก็ยังมีมีเจลฆ่าเชื้อหรือมีอะไร
มีเจลฆ่าเชื้ออืม
ซึ่งซึ่งสิ่งต่างๆนี้มันก็ไม่ใช่จุดอันตรายมากมายหรอก
ครับ
บางทีบางคนไปห้างสรรพสินค้าเดินอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ได้เข้าก็มี แต่ว่า
เดี๋ยวนี้บน
จุดอันตรายที่น่าเป็นห่วง
บนเครื่องบินก็มีเฉพาะ business
ที่น่าเป็นห่วง
ถ้าจะ eco ไม่มี
ที่น่าเป็นห่วงคือพวกแอบถ่ายมากกว่า
เออพวกแมวพวกอะไรพวกปิ๊ปปิ้งทอม
พวกพวกแอบถ่ายที่
พวกถ้ำมอง
เออไม่ใช่บางทีเห็นนะเพราะว่าเขาชอบเปิดไงไอ้ไอ้ที่เปิดประตูไว้เหนืออยู่หน่อยเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าหนึ่งมีคนนั่งอยู่หรือสองมีคนเป็นลมอยู่ในนั้น
อ๋อ
ถ้าบอกคุณปิดหมดเลยทั้งข้างบนทั้งข้างล่างเขาเขาไม่รู้เมื่อคุณล้มลงไปเขามองไม่เห็น
เออใช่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 
ใช่ ใช่
นั่นคือเหตุผลที่เขาเปิดไว้หน่อยแต่ไอ้ตรงที่เปิดไว้หน่อยเพื่อเหตุผลที่จะช่วยคนที่ที่ป่วยมันก็เอาโทรศัพท์ไว้กดชึกอย่างเงี้ย
นี่ไง ก็นี่ไงวันก่อนมีมีมีนางเอกคน
มันเลวอ่ะ
เออ
หนึ่งนางเอกคนหนึ่งเขาเข้า
มันโรคจิตอ่ะ
อ๋อ
ห้องน้ำปั๊มห้องน้ำสะอาดเลยเขาเขาเขานั่งอย่างเงี้ยแล้วมันมันสูงขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้เห็นขาที่พี่หนิงว่าบอกกำลังนั่งนั่งเขาโทรศัพท์เจ๊งแล้วก็ดึงออกไปโอ้ร้องซะเป็นนางเอกด้วย
เนี่ย เนี่ยมัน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 โรคจิตเลยมันก็เอ่อ
จิต
ตั้งสติไว้นิดนึงเห็นอะไรยื่นมาปั๊บไว้ก่อนเลยเอาโทรเอาโทรศัพท์มันมาใช้หนึ่งเครื่องเลย แม่จริงๆเลยไม่ถือสีไว้กระป๋องหนึ่งอ่ะพอนั่งปั๊บมันยื่นมาเฟียดไว้เลยเนี่ยประจานมันได้หมดเลยไอ้สีเนี่ยฉันฉีดมาเมื่อกี้เนี่ย
เออ จริงด้วย
จริง
หิ้วไปทุกที่
เออ
เออกระป๋องสีเล็กๆนี่ไงที่ฉีดผมน่ะเออสีสีสีแดงสีชมพูนี่แหละไฮไลท์
กระป๋องเล็กๆเขามีขาย อ่าอะไรเออเนี่ยที่คุณไฮไลท์เนี่ย ถือไม่ได้มาฉีดเลยฟุดเข้ามาฉีดใส่มันประจานมันได้เรียกรปภไอ้คนไหนแขนเสื้อแดง
จบกันนี่แหละนี่แหละเออ
จับมันเลย อืม
นะอีกอันหนึ่งเขาบอกสายไฟเขาบอกตามห้างเนี่ยมักจะมีสายไฟระโยงระยางโดยเฉพาะช่วงที่มีมีเซลล์ของ
อื
เพราะงั้น
ม
อ๋อไฟประดับไฟประดับไฟประดับ
เวลารุ่นใหญ่วัยเพลิน
คริสต์มาสเอยอะไรเอ่ย
เดินก็ต้องระวัง
คือว่าปีใหม่ตรุษจีน
นะฮะเดินไปอาจจะไปสะดุดอืม
ศาสตร์จีน ไหว้พระจันทร์ก็จะมีหมดเฉลิมฉลอง
คริสต์มาสเออ
ใช่ให้เดินให้ระวังให้ดูดูหน่อย
อ่า มีไฟแบบก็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 ระวังไฟดูด
นะคะแล้วก็อย่าไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวไฟเฟยดูดขึ้นมาสายไฟก็ต้องระวัง
ถึง ไม่ไม่ดูดก็ไปสะดุด
ค่ะ
เออ
หกล้มหัวแตกหัวหัวล่างข้างแตกอีก
หกล้มหัวแตกขึ้นมาอืม
นั้นก็ก็เตือนไว้แต่จริงๆว่ามันก็ไม่ได้อันตรายแบบที่น่ากลัวอะไร
ระวังไว้เฉยๆนะ
ครับระวังไว้ไม่ประมาท
อันสุดท้ายนี่ที่เป็นจุดที่ต้องระวังลานจอดรถ
อืม
เออใช่
เขาบอกบางทีเราไปจอดรถที่เปลี่ยวๆลาน
อ๋อน่ากลัว
อย่าจี้เข้ามาจี้
จอดรถน่ากลัว
ลานจอดรถนี่น่ากลัว
โดนจี้
โดนจี้
นะคะแล้วก็จอดที่ที่คนไม่ค่อยเห็นลับตา
น่ากลัว
แอบไปอยู่มุมเสาแล้วอยู่จนห้างปิด
โอ
น่ากลัว
อันนี้อันนี้เคย้มีคนโดนมาหลายคนแล้วก็ก็โดนทุบเอานะคะหรือเวลา
อืม
โดนทุบเอาอะไรโดน
เดินไปเดินมาโดนทุบ
ทุบรถหรืออะไร
ทุบเอาของ
ทุบทุบผู้หญิง
อุ้ย
นี่มีดาราคนหนึ่งต้องไม่เอ่ยชื่อเขาก็เขาก็เล่าให้ฟังเขาเขากลับมาเขาก็โดนจี้เลย
เขาโดนทุบ
โดน
เพราะเขาจอดรถค่อนข้างไกลแล้วรถมันก็จะหมดห้างแล้วห้างปิดก็เดินมามันก็จี้เลย
อ๋อจี้
แอบแอบอยู่ตามเสาเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยจริงๆจี้เอาทรัพย์สินไปก็ให้มันไปเถอะนะแต่ว่าถ้าเกิดมาทำร้ายเรา
จี้แล้วเอาทรัพย์สิน มันไม่น่าจะให้ไม่น่าอะไรแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องของเราไงเพราะบอกบางทีว่าเราไปจอดไกลหรือไปที่ลับตาเพราะตอนนั้นมันมาที่จอดรถมันเต็ม จริงๆใครอยากจะไปจอดที่ลับตาแต่มันต้องไปจอดไกลฉันก็อยากจอดหน้าร้านแล้วเดินแต่ที่จอดรถมันเต็มหรือไม่ก็สำหรับจอดพวกสำหรับพวก วี ไอ พี เท่านั้นหรือพวกที่มีบัตรพิเศษอะไรเท่านั้นที่อยู่ใกล้
อืม
นี่อย่างเราเราไปเราต้องไปจอดไกลเราไม่ได้อยากจอดนี่พอห้างจะเลิกเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของห้างเนี่ยเมื่อคุณเปิดมาเพื่อรับลูกค้ารปภคุณต้องเดินตรวจ
อืม
ตลอดเวลายิ่งดึกยิ่งรถน้อยรปภต้องเดินตรวจตราให้มากขึ้น
อืม อืม
ไอ้ดอนจี้นี่ยังถือว่า ถือว่าอะไรนะถือว่าขั้นน้อยที่สุดแล้วนะ ไอ้ที่มีแบบขึ้นรถตามไปด้วยเลยนี่สิ
อืม
ขึ้นมานั่งกับเราใช่ไหม
หรือมาเดินมาข้างๆแล้วพอเราเปิดไปเสร็จเราก้าวขาปั๊บมันดันเราเข้าไปแล้วนั่งแล้วก็กดเลยแล้วหยุดนะอย่าร้องมันเอาเราไปด้วยเอารถไปด้วยไอ้ตรงเนี้ย
แต่จริงๆจริงๆ จริงๆมันมีอันนี้มันมีอยู่แต่จริงๆมันต้องมองซ้ายมองขวานะ
อันนี้น่ากลัวมี ไม่ใช่มันมีอยู่
อืม
พี่ตักเราไปเตือนกันทั้งหมดก็ไม่ได้ไหนจะต้องห่วงกุญแจไหนก็ของไหนจะอะไรจะกดเอาทำไม
เขาถึงเดี๋ยวนี้มีปิดปิดแล้วก็นั่นเลยไงเออ
ก็ก็ก็ปิดปิดว่าจะเปิดมาโอ้โหใครจะมาเดินโอ้โหหันซ้ายมองขวาแล้วมันแอบอยู่ในซอกตึกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตักตักหันตักหันเออหันหัน
อืม
หันก็หันเนี่ยมันมาถึงก็ดันพรวดเข้าไปแล้ว
เหรออันนี้คือข่าวซวยแล้วเหรอ
เออ นอ
อ่าก็นั่นไงเราเราเรา
เป็น เป็นโชคแล้วล่ะ
เมื่อไหร่เราโชคไม่ดีไง
เมื่อไหร่โชค
อืม
มันไม่ได้ถูกจี้ถูกปล้นถูกอะไรก็ทั่วเราโชคไม่ดีวันไหนก็โดนเพราะฉะนั้นช่วยโชคเราให้ดีขึ้นหน่อยรปภคุณต้องเดินไปเดินมา
ไม่ดีก็โดน
เพราะคุณกินเงินเดือนของห้างห้างกินเงินเดือนจากลูกค้าที่มา
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันหมดทั้งสามคนให้เราหันมองซ้ายมองขวามันก็ดันเราถีบเราเข้ารถก็ได้
อืม
ผู้ชายก็อาจจะโดนได้ไม่ใช่แต่ผู้หญิงเพราะงั้นรปภห้างก็รักษาความปลอดภัยไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่ใช่คุณคอยยืนดูเก็บบัตรแล้วก็เป่านกหวีดปี๊ดปี๊ดเท่านั้นเองไม่ใช่ต้องช่วยกัน
อืม ค่ะก็นี่ก็เป็นเรื่องเจ็ดจุดในอันที่อันตรายบริเวณห้างรุ่นใหญ่วัยเพลินก็ต้องระวังสักครู่ค่ะ
โอ้ไม่บอกด้วย
คุยเพลินเมืองไทย